สวัสดีค่ะทุกคน ไข่มุกนะคะ จาก YouTube Channel pearlyworld วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันนะคะ จริงๆแล้วเรามาเรียนภาษาแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับแล้วก็เลยรีบเที่ยวก่อนกลับนะคะ เลยถือโอกาสพาทุกคนไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะไปพาทุกคนไปไหนกันบ้าง ถ้าพูดถึงการเดินทางที่นี่นะคะ ก็นั่ง metro เอาเลยง่ายมาก แล้วก็ป้ายชัดสะดวกมากๆสถานที่แรกของเรานะคะ ในวันนี้ก็คือเป็นคาเฟ่ชื่อว่าร้าน S Engine Coffee นะคะ จริงๆเขามีอยู่หลายสาขานะคะ แต่ว่าเรามาสาขาที่ลง Metro Station West หนานจิงนะคะ ออก Exit สิบสาม แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเห็นร้านแล้ว สวยมาก คือเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ คนไม่ค่อยเยอะมากนะคะตอนนี้ตอนนี้เราอยู่หน้า Starbucks Reserve Roastery นะคะ เป็น Starbucks ที่เคยเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แต่ว่าตอนนี้โดนสาขาที่ญี่ปุ่นแซงไปเรียบร้อยแล้ว ก็กลายเป็นอันดับสองไป แต่ว่าก็ถือว่ายังใหญ่มากๆอยู่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในนะคะ แต่คงไม่ได้กินอะไรเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีอีกหลายที่ที่เราต้องไปกันนะคะ วันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะตอนนี้เรามาอยู่ร้านพายเบิร์ดนะคะ ก็เป็นร้านที่ขายพายโดยเฉพาะเลย แต่ว่ามันค่อนข้างไกลจาก Starbucks เมื่อกี้นิดนึงนะคะ ก็แนะนำให้นั่งตีตีมาหรือว่านั่งแท็กซี่มาก็ได้นะคะ ใครที่ชอบกินพายก็แนะนำให้มาร้านนี้นะคะตอนนี้เรามากินที่ร้านเจียเจียทางเปานะคะ ก็คือเป็นร้านที่ทำเสี่ยวหลงเปาเท่านั้น ปั้นสดๆตรงนี้เลยนะคะ อร่อยมากต้องมากิน วันนี้เราก็เดินมา Shanghai Natural History Museum นะคะ <gasps> เหนื่อยมากเลย ทุกคนคะ เราเดินมาตั้งไกลแต่มันปิดแล้วมาไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเราก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับเด็กๆมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจเรื่องประวัติศาสตร์หรือธรรมชาติหรืออะไรเงี้ย จริงๆเขามีให้ดูแบบหลายชั้นมากเลยนะคะ แต่ว่าเรามาไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันต่อวันนี้เป็นวันกินของพวกเรานะคะ ตอนนี้เรามาย่านเทียนซื่อตังนะคะ ก็เป็นย่านที่มีคาเฟ่ร้านค้าร้านซื้อของฝากอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็บอกเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งของที่เซี่ยงไฮ้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เรามาซินเทียนตี้กันนะคะ ก็เป็นย่านฮิปของคนเซี่ยงไฮ้นะคะ คล้ายๆแนวแบบทองหล่อบ้านเราอะไร ก็มีคาเฟ่ มีบาร์ มีร้านอาหารอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เรามากินร้านไอติมชื่อว่าพรีนะคะ ไอติมสองลูกห้าร้อยอ่ะทุกคน นี่เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ คือมันจะเป็นไอติมที่เนื้อสัมผัสนุ่มๆนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยทำทีละลูกเลยไอติม อร่อยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย มีเพื่อนเราจากไทยมาเรียนกันที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ก็เลยนัดกันกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะพาไปกินร้านอะไรกัน เพื่อนอยากออกกล้องมากค่ะ รอไม่ไหวแล้ว เป็นยังไงคะ อร่อยไหม
อาหารอร่อยค่ะแพนเค้กไม่อร่อย แต่ชื่อร้านแพนเค้ก
มาโผล่กันที่
เอ่อดิสนีย์สตอร์ค่ะ
ไม่ใช่ ใช่บอกหอไข่มุก
ฟานเจินจู
เออ ตรงฟังเจินจู แต่ว่ามีดิสนีย์สตอร์ด้วย
อันนี้คือเป็น flagship นะคะ แล้วก็ข้างหลังเราเราจะได้วิวข้างหลัง อันนี้เป็น
นี่คือคนที่อยากมา อันนี้ชื่อ Pearl แล้วก็นี่ pearl tower แล้วนี่ก็ไข่มุกมาครบ เพร์ลบอกว่านี่คือตึกแฝดนะคะ คนค่ะนี่ ชีวิตเปลี่ยนนะคะ ใช่คนละมุมนี่ชีวิตเปลี่ยนมาก ตอนนี้เรามาถึงกันที่ disneyland แล้วนะคะ ซื้อหูเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็เป็นธีมฮาโลวีนนะคะทุกคนสวยมาก ทุกคนคะเซ็งมากเลยทรอนมันปิดปรับปรุงนะคะ ไม่เป็นไรจริงๆ อีกใจหนึ่งเราก็ไม่ค่อยอยากเล่นเพราะว่ากลัว ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่น Pirates of the Caribbean นะคะ เห็นเขาบอกว่าดีมาก ข้างนอกมืดแล้วนะคะทุกคนเร็วมากหน้าหนาว เราก็กำลังจะรอดูพลุรอบสองทุ่มครึ่งนะคะ คนก็มาเริ่มนั่งจองที่กันเต็มละ ก็มาก่อนเวลาก็ดีนะคะ จะได้ มีที่สวยๆ นั่งสบายๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อวาน disneyland คือ เราประทับใจมากเลยนะ คือมันสวยมากๆ ต้องอยู่ดูพลุนะคะ คือแบบอลังการใช้ได้ แล้วเพลงก็เพราะมากนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยววัดจิงอาน แล้วก็มีไปคาเฟ่ไปกินอาหารนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามากินร้านอาหารฮ่องกงชื่อว่าเสี่ยวหลงเฟิงนะคะ อร่อยมากๆทุกคน แนวเดียวกับร้านชารีสอร์ทนะคะ รสชาติดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในวัดจิงอันแล้วนะคะ ค่าเข้าคนละห้าสิบหยวนนะคะ feel แบบภูเขาทองบ้านเรา <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเขาให้โยนเหรียญเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เข้าแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อู่คังต้าโหลนะคะ หรือว่าอู่คัง Building นั่นเอง ก็คือเป็นตึกที่อยู่ในประวัติศาสตร์จีนนะคะ มีดาราหลายคนเคยมาอยู่ แล้วก็ถูกสร้างขึ้นโดยสถาปนิกชื่อดัง <laughs> ประมาณนี้นะคะที่อ่านมาใน Google ก็มาดูกันได้นะคะ ถ่ายรูปสวยดีนะคะ ใครที่อยากมาร้านเปอร์เซ็นต์อาราบิก้าสาขานี้นะคะ ก็ต้องเดินเข้ามาในเวิร์กที่มีเลขสามเจ็ดหกนี่นะคะ แล้วร้านจะอยู่ข้างในนู้น หายากนิดนึงนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมากินข้าวเย็นที่ร้าน Spicy Pot นะคะ หรือว่าเป็นหม่าล่าเชียงกัวนั่นเอง เราสามารถเลือกผักเลือกเนื้อเลือกเส้นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปผัดแบบหม่าล่า คืออร่อยมากๆทุกคนเราชอบกินร้านนี้มากนะคะ มากินบ่อยมาก แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันมีหลายสาขาหรือเปล่านะคะ แต่สาขาที่เรากินเนี่ยอยู่ที่เจียงวันสเตเดียมนะคะ คือใต้ดินเนี่ยคือมีร้านอาหารเยอะมากๆนะคะ มีแบบมีร้านชานมไข่มุก ร้านขนม ร้านข้าวเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ใครว่างๆก็มาลองเดินดูนะคะ เราชอบมากินร้านนี้มากๆ อร่อยค่ะ คนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่เที่ยวกันที่เซี่ยงไฮ้พรุ่งนี้เราจะกลับไทยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเก็บตกสถานที่เที่ยวต่างๆในเซี่ยงไฮ้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีไปยูหยวนการ์เด้นแล้วก็ไปเดอะบันอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ทุกคนคะเซ็งมากข้างในคือจริงๆมันจะมีให้เข้าไปข้างในตัวสวนอยู่การ์เด้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาปิดปรับปรุงเปิดวันที่สิบหกแล้วเราก็ไม่ได้เห็นข้างในเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปข้างนอกกันค่ะ ก็มีของให้เดินเล่นเยอะนะคะ แล้วก็คนเยอะมากเลย เสียดายที่ข้างในปิดมากเลยค่ะทุกคน คือเราแบบแอบมองดูจากหน้าต่างข้างนอกคือมันสวยมากๆ แล้วก็น่าจะคนน้อยกว่านี้เยอะนะคะ ตอนนี้เรามาโผล่กันที่อีสต์หนานจิงแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปดูเดอะบัน ตอนนี้เห็นหอไข่มุกแล้วนะคะ หอไข่มุก ไข่มุก หอไข่มุก ทุกคนคะ เนื้อปูหวานมาก แล้วก็เส้นอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มีแบบไข่ปูมันๆมาแซม อร่อยมากค่ะ ตอนนี้กินจะหมดจานแล้วนะคะ มันเยอะมาก ไปอ่านมานะคะว่าอันที่มีแค่เนื้อปูอ่ะคือไม่มีไข่อ่ะก็อร่อยพอๆกัน แล้วอันนั้นก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าหยวนแต่ว่าต้องมาเร็วนิดนึง คือวันนี้เราต้องสั่งอันนี้เพราะว่าเขาบอกว่าอันที่เป็นเนื้อปูเปล่าๆมันหมด ก็เลยโดนเลยสามร้อยกว่าหยวน คือใครที่ชอบกินบะหมี่ปูนะคะ ต้องมา แล้วมันก็มีปูดองขายด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่กินอันนั้นก็ ยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็ลองมาดูนะคะ อยู่ใกล้ๆเดอะบันเลยค่ะ คือเดินเข้ามานิดนึง แค่ search ชื่อร้านก็เจอแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้มืดแล้วทุกอย่างสวยมากๆนะคะ คือแนะนำให้มาตอนเย็นๆนะแล้วแบบรอให้ฟ้าเปลี่ยนสีเป็นมืดอะแล้วเขาเปิดไฟหมดเลยคือ สวยมากดูสิคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือทั้งหมดของ vlog เซี่ยงไฮ้ของเรานะคะ ยังไงก็หวังว่า vlog นี้จะทำให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่สวยมาก แล้วก็น่าเที่ยวแล้วก็แบบสะดวกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย